นี่หมู ไปเกิดบ่ได้จะควายโซน ถ่ายคลิปหมูแล้วบัดนี้ หมูนั่นนี่ หมู จ่งไว้เป็นแม่พันธุ์นี่ ก็มีอีกเด้อ พ่อพันธุ์ ลุกมา ต่อมาก็อีกก็แม่พันธุ์ กำลังท้อง กำลังท้อง ไปเบิ่งอีตัวนั้นจ้ะ มันท้องสำเร็จแล้วเพิ่นเขาเลย มันก็ท้องใหญ่เลย หมูขาวลูก นี่ไงคะ ลูกไล่เหรอวะ ห่านฮ้องเจ๊กจากเจ๊กจาก นี่เหรอวะ นี่แปนเบิดเหรอวะ คุณสามีขุดเถอะ ชุดชุดชุด ฮอดพูน ฮอดพูนแปน คุณสามีทำ ขุดทั้งวันทั้งคืน ต้นมะก็มี มีหมด นี่ก็ดอกไม้ เน่าก็มี มะฮุ่ง ผักหวาน ผักหวาน มะพร้าว มะส้มเช้ง ส้มเช้งคือเดียวกับมะนาวนี่แหละ ส้มมันกำลังเป็น นี่ก็มะนาว อันนั้นก็จักกกค่ะ ส้มหยังบ่จัก ไก่ นี่คือไก่นะคะ นี่คือไก่ อ้อมอันป่าไม้ยูคานี่ ไก่ ไก่น้อยขาเย็กก็มีผู้ มันเป็นฟังว่ามันปีเดียวบ่ ไก่ ไก่นะมันกินหยังวะ มันกินไก่น้อยวะ ไก่น้อยมันตายแล้วมันเป็นหยังวะ มันมีฮังไข่อยู่บ่วะ กว้างอยู่ได้ล่ะ มะฮุ่งก็ได้ผู้สุกเต็มก่อน มีผู้กิน เอาไปทิ่มให้ไก่กินจักบุ ไก่แจ้เหลือสี่โต เก็บมะม่วงไว้ให้มันกินจะกะไข่เนาะ นะ นะ แต่ไก่งวงกับไก่ธรรมดาบ่ได้มาเกือเดียว เพราะไก่งวงเนี่ยมันตอดไก่น้อย ป่าไม้ยูคา จะนำเบิ่งไก่กินไก่นี่แหละเดี๋ยวนี้ นั่นไม่มีอะไรละค่ะ หมดแล้วค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ